สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ทิดจ่อยตามรอยอาจารย์ จะมาเล่าเรื่องอภินิหาร ของพระนเรศวร ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ โดยเรื่องนี้ได้มาจากบันทึกของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมนะครับเมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2535 ครับ เรื่องแปลก เรื่องอภินิหารก็คือ พระนเรศวรไปแสดงอภินิหารที่อเมริกาครับ ก่อนอื่นขอเท้าความหลัง ที่จะมีเหรียญสมเด็จพระนเรศวรซึ่งสร้างโดยนายประมวล รุจนะเสรี สมัยนั้นนายประมวลรุจนะเสรี ย้ายจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พวกพม่าพวกกะเหรี่ยงมาปล้นคนไทย เอาของคนไทยไป กำลังตำรวจก็ไม่พอ นายประมวลก็จึงได้วิทยุให้กองทัพภาคที่3มาช่วยเหลือเป็นการด่วน พอวิทยุเสร็จแล้วนึกขึ้นได้ว่า ถ้าหากพวกทหารมาก็จะยิงพวกกะเหรี่ยง ยิงพวกพม่าพวกเขาก็ตายอ่ะทีนี้ก็เป็นบาป ใจก็จึง ประวัติถึง สมเด็จพระนเรศวร ขอพระนเรศวรทรงโปรดช่วยลูกช้าง ปกปักรักษาลูกให้อยู่เย็นเป็นสุขและปลอดภัยณบัดนี้ ปรากฏว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนมาเป็นการใหญ่เลยทีเดียว พระนเรศวรลอยขึ้นมาปรากฏองค์ บนนภาอากาศ ครึ่งองค์เลยทีเดียวครับ เทอุทกะวารี พวกที่เห็น ก็สเก็ตรูปเอาไว้ เมื่อเครื่องบินมาถึงพร้อมอาวุธครบมือ ก็ลงไม่ได้เลยเกิดพายุร้ายเกิดเมฆหมอก เครื่องบินกองทัพภาคที่3ต้องกลับเชียงใหม่ พอกลับเชียงใหม่แล้วทางพวกพม่ากะเหรี่ยงก็หนีหมดเลย ไม่ได้เอาข้าวของไปเอาของมาคืนหมด และหนีเข้าพม่าไป คนไทยก็เลยปลอดภัย และพระนเรศวรก็หายวับไปกับตา พอพระนเรศวรหายไปแล้วดินฟ้าอากาศก็โล่งสว่างทันที เครื่องบินบินลงได้ แต่พม่าได้หนีไปหมดแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นมาอย่างนี้ก็เลยดลบันดาลให้นายประมวล รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัด ได้สร้างเหรียญสมเด็จพระนเรศวรขึ้นมา ด้านหน้าเป็นรูปพระนเรศวรครึ่งพระองค์ กำลังเท อุทกวารีด้านหลังเป็นแผนที่ประเทศไทย มีธรรมจักรอยู่ตรงกลางและมีอักษรเขียนไว้ว่า คนไทยรักษาแผ่นดินด้วยพุทธธรรม ซึ่งตรงกับ พระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่า เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของปวงประชาชน เมื่อนายประมวล รุจนเสรีสร้างเหรียญเสร็จแล้ว ได้นำถวายสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ก็ได้ทรงแผ่เมตตาในเหรียญนี้และได้แจกแก่ข้าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่มาอบรมปฏิบัติธรรม ซึ่งนายประมวล รุจนเสรีได้จัดขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองครับ แล้วปีต่อมา นายประมวล รุจนเสรีได้ย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ก็ได้จัดอบรมข้าราชการขึ้นที่วัดอัมพวัน จำนวน 12 รุ่น รุ่นละ 200 คนตั้งแต่เจ้าเมืองไปจนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ยังมีพิเศษมาอีก ท่านเจ้าเมืองบอกว่า ใครมาปฏิบัติธรรมจะแจกเหรียญสมเด็จพระนเรศวรคนละเหรียญ ขอแทรกตรงนี้ว่าในการปลุกเสกเหรียญหรือแผ่เมตตานั้น ต้องให้เหนือกว่า บางทีเรามีรูปศักดิ์สิทธิ์ไปให้ พระอะไรไปปลุกเสกก็ได้ จะถูกหรืออย่างนั้นนะ และเราจะไปรู้ว่า จิตวิทยาของใคร สูงต่ำประการใด สมเด็จพระสังฆราชนับได้ว่าสูงที่สุดในประเทศไทย พอเสร็จการอบรมรุ่นที่ 10 ขณะนั้น ข้าราชการทหารกรมแผนที่ทหาร กองบัญชาการทหารสูงสุดกระทรวงกลาโหม ยังอบรมอยู่ในตอนเช้าของวันที่ 13 กรกฎาคม 2534 หลวงพ่อจรัญได้บอกว่า อาตมาได้เดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ขอเหรียญสมเด็จพระนเรศวรจากผู้ว่าราชการจังหวัดไป1 กำ เอากลัดติดย่ามไว้1 เหรียญ นอกนั้นก็ใส่ห่อพลาสติกเอาไว้ ไปถึงสนามบินดอนเมือง กงสุลและแขกผู้ใหญ่ก็มาต้อนรับ ก็แจกเข้าไป ทีนี้ก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เอง เดินทางจากดอนเมือง 2 โมงเช้า แวะเติมน้ำมันที่เมืองโซลประเทศเกาหลี 45 นาที และบินข้ามมหาสมุทรไปอีก 11 ชั่วโมง ถึงลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาในวันเดียวกันนั่นเอง คือวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2534 ที่เมืองไทยเป็นเวลากลางวัน แต่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเวลากลางคืน ก็มีลูกสาวของครอบครัวหนึ่งที่ลอสแองเจลิส พ่อเป็นชาวอเมริกาเป็นนักประวัติศาสตร์ แม่เป็นคนจีนอยู่ในเมืองไทยอยู่ที่เยาวราช ถือได้ว่ามีฐานะร่ำรวยมหาศาล เขาฝันว่ามีพระสงฆ์แห่งประเทศไทยมาที่บ้านของเขา มีเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมา1 เหรียญ รูปร่างอย่างนั้นจริงๆ ติดย่ามมาเพียงเหรียญเดียว และได้ให้แก่เขา เขาดีใจมาก ขณะฝันนั้นอาตมาขึ้นเครื่องบินแล้วนะ ไปดอนเมืองก็เหลือสัก10 เหรียญ พอผ่านกงสุลก็แจกหมดเลย เหลือติดย่ามเพียงอันเดียว เมื่ออาตมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเหลืออีก2 วันก็จะกลับแล้ว มีด็อกเตอร์คนหนึ่ง มีภรรยา3 คน มีชู้ทั้งหมดเลย เขาบอกว่าจะมีอีกคนนึง อาตมาก็บอกว่า อย่ามีเชียวนะ ถ้ามีก็มีชู้อีกนะ คุณมีกฎแห่งกรรม กาเมสุมิจฉาจารามา คุณเป็นด็อกเตอร์ก็จริงนะ คุณก็เป็นคนดีด้วย ทำไมภรรยามีชู้ เพราะกาเมสุมิจฉาจารติดมา 60% อย่าลืมนะ นั่งกรรมฐานจึงจะรู้ เขาอาสาขับรถพาอาตมาไปเที่ยว ตอนนั้นพวกที่ติดตามไป ก็ไปคนละทาง โยมอำนาจสุนีวิบูลพร ด็อกเตอร์กิ่งแก้วก็ไปกันคนละทาง เขาบอกว่าหลวงพ่อไปเที่ยวกับผม อาตมาก็ไปด้วย รถผ่านขึ้นไปบนภูเขามีบ้านที่อยู่อาศัยมากมาย จำไว้นะที่อเมริกาถ้าใครอยู่บนยอดเขา ไอ้พวกเนี้ยเป็นเศรษฐีนะ แต่ถ้าคนไทยอยู่บนเขาอยู่บนดอย ถือว่าไปแย่งลิงอยู่ คือจนที่สุดนั่นแหละ ก็เลยไม่มีที่อยู่ต้องไปอยู่บนเขาไปแย่งลิง ที่บนภูเขาเนี่ยมีดอกไม้ปลูกไว้สวยงามมาก รถได้แล่นไปถึงหน้าบ้านใหญ่โตหลังนึง ด็อกเตอร์ที่เป็นคนขับรถก็บอกว่า หลวงพ่อ แวะบ้านนี้ไหมหิวน้ำไหมครับหลวงพ่อ เดี๋ยวแวะบ้านนี้เจ้าของบ้านใจดีจังเลยเขาชอบกับผมเขามีลูกสาวด้วยครับ นี่เทวดาเข้าดลบันดาลใจคนขับแล้ว อาตมาก็เลยบอกว่า แวะเป็นแวะไม่มีลูกศิษย์ตามมาด้วยสบายมาก เขาก็แวะจอดหน้าบ้านบีบแตรแป้นแป้นลูกสาวก็วิ่งออกมาเลยบอกว่า นิมนต์เจ้าค่ะ ด็อกเตอร์ก็แปลกใจถามว่า หลวงพ่อรู้จักเขาเหรอ อาตมานึกจะตู่เสียแล้ว ไม่รู้จักเลยนะทำไมมาเรียกได้ถูกต้องเรียก นิมนต์เจ้าข้าเนี่ย เขากล่าวว่า หลวงพ่อคะหนูดีใจมากนิมนต์ค่ะหลวงพ่อ เขาพูดจาทักทายเหมือนคนรู้จักกันมาตั้ง10 ปี อาตมาก็เข้าไปในบ้าน อันดับแรกเลยพบรูปจอมพลป.พิบูลสงครามก่อน รูปบานใหญ่มาก ในประเทศไทยตามสำนักต่างๆอาตมาดูมาหลายแห่งแล้ว ไม่มีรูปจอมพลป.พิบูลสงครามเลย พ่อของเขาเป็นนักประวัติศาสตร์ สะสมรูปบุคคลสำคัญไว้ มีรูปพระนเรศวรและพระเจ้าตากสินด้วย พออาตมาเห็นรูปจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็นึกถึงบรรพบุรุษของไทย และพ่อของเขา ก็ส่งภาษาบอกกับอาตมาว่า ผู้บริหารผู้บริการและนักปกครองที่ดียิ่ง ไม่มีใครเกินจอมพลป.พิบูลสงคราม เขายกย่องจอมพลป.มาก อาตมาเข้าไปนั่งพ่อของเขาก็นั่งสวัสดีเรียบร้อย แล้วก็นั่งเก้าอี้ แม่ของเขาก็มานั่งสวัสดีเรียบร้อยไปหาน้ำมาเลี้ยง ลูกสาวของเขาก็สวยน่ารักจมูกโด่ง ผิวเหลืองเนื้อละเอียดเหมือนแม่ ไม่เหมือนผิวของฝรั่งทั่วไปซึ่งเหมือนควายเผือก ท่าทางเขาเหมือนกับว่าจะรู้จักกับอาตมามาเป็นแรมปีซะอย่างนั้น พออาตมาฉันน้ำเรียบร้อยเขาก็เข้ามากราบสามหนพร้อมกับกล่าวว่า ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ ดิฉันขอเล่าเรื่องแปลกให้ท่านฟัง ไม่ทราบว่าจะจริงเท็จประการใด ถ้าจริง ขอประทานนะเจ้าค่ะ เอาละ ทีนี้อาตมาก็แปลกใจด็อกเตอร์ก็แปลกใจ เขาพูดไทยได้แจ๋วเลยเขาบอกว่า เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ได้ฝันไปว่ามีพระสงฆ์ไทยมาบ้านนี้ มีเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมาเจ้าค่ะ อาตมาก็ถามว่ารูปร่างพระนเรศวรเป็นอย่างไรล่ะ เขาก็บอกว่า ครึ่งตัวค่ะ กำลังเทน้ำ ข้างหลังมีแผนที่ประเทศไทยและเขียนภาษาไทยว่า คนไทยรักษาแผ่นดินด้วยพุทธธรรม ถ้ามีอยู่จริงในย่ามของหลวงพ่อขอประทานเจ้าค่ะ แล้วก็ถือพานมารอไว้ ด็อกเตอร์ก็บอกว่า หลวงพ่อมีเหรียญอะไรนะ ไม่เห็นให้ผมบ้าง อาตมาก็บอกลูกสาวเข้าไปว่า ยังไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะหรือหลุดไปแล้วหรือยัง รับปากไม่ได้เดี๋ยวต้องดูก่อน พออาตมาเอามือล้วงเข้าไปในย่ามก็แกะเหรียญนั้นออกมา พ่อของเขารีบลงจากเก้าอี้มารับกราบใหญ่เลย มีเพียงเหรียญเดียวเท่านั้นหมดย่ามแล้ว วันรุ่งขึ้นครอบครัวนี้ก็นำขนมไปถวายอาตมาที่ลอสแองเจลิส ด็อกเตอร์ก็คุยใหญ่ หลายคนจะมาล้วงย่ามอาตมา อาตมาก็บอกว่าหมดแล้วหมดแล้ว หมดตั้งแต่สนามบินแล้วไม่มีให้ นี่แหละ คือเหตุการณ์ของสมเด็จพระนเรศวร ที่แสดงอภินิหารที่ลอสแองเจลิส นี่แหละครับคือเรื่องเล่าจากหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณที่รับฟัง ทุกท่านเลยนะครับที่รับฟังคลิปจากทิดจ่อยตามรอยอาจารย์ในเรื่องนี้ครับ พระนเรศวรแสดงอภินิหารที่อเมริกา ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ